สวัสดีค่ะ สวัสดีสุขุสุคน บรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ ที่บ้านโคกเทียมตำบลโนนสมบูรณ์อำเภอนาจรวย จังหวัดอุบลราชธานี ผู้ใดอยากมาเยี่ยมมายามเด้อพี่น้องผมมีหมองให้นั่งเยอะแยะเลยสนามเดินผู้นะ นั่งกินข้าว เนาะค่ะ แต่สิตำบักหุ่งสู้กิน ผู้ใดอยากมาเยี่ยมมายามเนาะค่ะ
แคบหมูนำบ่
แคบหมูก็มีเนาะค่ะ แคบหมูกินกับตำบักหุ่งแซ่บแซ่บบ่นั่นเห็นบ่
เออแซ่บอยู่ กินมันแซ่บอยู่แซ่บอยู่ กิน
มีแต่คนว่าแซ่บเด้อพี่น้องผู้ใดจะสั่งก็สั่งเด้อถุงละโปรโมชั่น3มื้อ ถุงละ40 บาท หลังจากนั้นจะเป็นถุงละ50 บาทแล้วนะคะฝ่าวสั่งฝ่าวไปกินแก้มเหล้าแก้มเบียร์ก็ได้เด้อผู้ใดมาจากกรุงเทพกรุงไทยเมืองนอกเมืองหน้า เย็บแจ่วบองแซ่บ อยู่ ชื่อดังมาจากเชียงรายญี่ปุ่นทอดน้ำกับท่านเด้อพี่น้องแคบหมูเจ้านี่ ทอดน้ำกับท่านอีหลีขายดีแฮง พอเรากำลังมาต่อสายอันนี้ให้ สายอันก๊อกน้ำล้างถ้วยไปล้างถ้วยล้างบวง โอ้ยถ่ายไปข้างนอกบ่ได้เลยแดดมันเหลื่อมตาบ่ได้ปรับกล้องใหม่ สิพาไปเบิ่งพืชผักสวนครัวนะคะ เศรษฐกิจพอเพียงค่ะพี่น้อง เบิ่งไอ้ไม้เราปลูกแล้วก็จุ่มไว้แต่หม่องเดียวเด้ ผักอันนี้แทนที่สิ ไก่แตกที่อันปลูกหม่องละอันต้นหม่องละต้นเนี่ย จุ่มไว้หม่องเดียวแล้วก็เฮ็ดเป็นคูขึ้นน้ำมันก็บ่อันนี้แล้วเนาะ
สองมาโหลดมือกัน
น้ำมันก็บ่ไอ้ซึมเฮ็ดเป็นสูงๆขึ้นจังซี่นะ
อันนั้นสมมาบ่มันโน่นเฮ็ดมามันตรง
ผั กชี ป้อมพี่น้องงามงาม อันนี้ผักไอ้
เฮ็ดแบบนี้
ผักอีหยังวะ
นี่เอาตัวน้อยๆนี่ที่บ่โอ้ตัวนั้นก็ได้เพราะมันหนัก
ผักสะแงะพี่น้องนี่ ใบใหญ่ขนาด
ตัวนี้มันเบา
อันนี้ก็ผัก แพรวนะคะอันนี้ผักแพรว อันนี้ก็ผักไอ้ สะแงะเนาะค่ะพี่น้องอันนี้ต้นบักเขือ บักเขือเปราะ กินกับลาบกับป่นกับแจ่วกับแจ่วบอง อันนี้ก็ต้นบักนาวค่ะ ต้นบักนาวคือใบต้นบักกูดกับลูกคือกันเดาเอาว่าเป็นต้นบักนาว <laughs> ว่าซื้อมาสองแบบ ซื้อมากอะเอามาปลูกโกรดนะลืมแยกออกว่าอันไหนเป็นบักนาว อันไหนเป็นบักกูดเบิ่งบ่เป็นค่ะพี่น้อง อันนี้ก็บักพริก บักเขือ เนี่ย ซื้อมาต้นละ10 บาท ถูกอยู่ เนี่ย โอ้ยบ่ค่อยเห็นเนาะมันเหลื่อมตาเนาะ แต่ต้นบักพริกนี่แยกปลูกอยู่เพราะว่าย่านมัน หยังล่ะ เกินอิหยังอะย่านมันแคะบ่มันเกาะกันมันจับกัน พื้นที่ยังบ่ได้มีก็เลยบ่ทันได้แยกอันนี้พี่น้อง ผักก็ตั้งผักไอ้หัวละโอ้ยหยังล่ะ ผักชีป้อม พื้นที่ยังบ่ได้มีรอเขามาถมดินนี่เอาดินมาลงเขาก็บ่ทันได้ว่างอยู่เนาะ อันนี้ก็ต้นบักฮุ่ง ย้ายอยู่10รอบแล้วเนี่ยต้นบักฮุ่งต้นเนี่ย เบิ่งผักหอมข้อหักข้องอยอยู่นี่มันสิได้กินบ่นี่ <laughs> ต้นหอม ซื้อไว้แต่โดนแล้วเราต้องมาปลูก อันนี้ก็บักพริกนี่ค่ะ ซ้ำนี่ล่ะนี่ตอนที่แรกว่าสิเอาดินมาลงหม้องนี้แล้วก็ปลูกไปให้หมดเลย แต่ว่าดินยังบ่ได้ว่าง ดินรถบ่ได้ว่างเนาะรถเข้าไปทางอื่นเลยก็เลยมาปลูกแถวนี้ซะก่อนเนี่ย บ่อยากปลูกดอกหม้องนี้เพราะมันอยู่ใกล้มันอยู่หน้าบ้านโพดหม้องทางย่างเข้าย่างออกน่ะพี่น้อง แต่ว่าซื้อผักมาไว้โดนแล้วตั้งแต่มาพุ่นล่ะ สิ10กว่ามื้อแล้วเนาะก็ย้านมันเหี่ยวมันตายมันอันนี้ ก็เลยมาปลูกไว้หม้องนี้ก่อนพอได้กิน อ้าวเหยียบต้นบักฮุ่งข่อยเด้อนั่น ย้าย10รอบแล้ว
ว่า
เออ
ย่างบ่ล่ะ ตลอดบ่ล่ะ
<laughs> ไปตลอดอยู่นะ ฝังเลยบ่ท่อ
บ่ได้ฝังเลย
สิฝังท่อลง
ฝังแค่ว่าบ่เห็นวิดแดด คันลงดินละทนเป็นทน
แม่นบ่
งาน คัน เอาไว้แนวนี้มันจะกรอบเร็ว มันถือแดดมันก็กรอบ คันในลงดินแล้วมันเย็นเด้ความเย็นนี่คือรักษา อุณหภูมิดินมันสิรักษา แบบเป็นพลาสติกจังซี้ครับมัน
อืม
สิ กันความผุพังได้ไวมัน สิได้ดีกว่ากัน ทน ตัวนี้ขุดดินใส่ ทำแล้ว แต่ก็แปลกได้ฝังตื้นๆบัดยามสิแก้เป็นคนลงบักเลิก
แม่นบ่
คือผมลงอีกมัน แก่ก็เลี้ยวถมดินไปเรื่อยๆมันก็สิ ต่ำลงเรื่อยคือจังมันต่ำลงเรื่อย
อืม
บ่จำเป็นต้องฝังลึก ยามเราแก่มันแก่ง่าย มันบ่ทันแล้วดอก
เดี๋ยวแคบหมู มาต้องห้องแสบจั่งใดเด้อแคบหมูนี่เด้อพี่น้องถุงละ40 บาท เห็นบ่อาจจะบ่เห็นหน้าข่อยเด้อเพราะว่าบ่ได้เอาโทรศัพท์ถุงละ40 บาท ผู้ใดสนใจก็สั่งซื้อได้เด้อพี่น้อง ในช่วงโปรโมชั่น3มื้อถุงละ40 บาท หลังจากนั้นเป็นถุงละ50 บาทแล้วนะคะแซ่บว่าซั่นคน confirm หลายคนแล้วพี่น้องแซ่บอีหลีค่ะ อร่อยที่สุดใน
สามโลก
จังหวัด อุบลนะคะ
สามโลกโลด
เอออร่อยที่สุดในสามโลกว่าซั่นพี่น้อง อร่อยแซ่บอีหลีบ่ได้ตั๋วค่ะลองไปซื้อกินเบิ่งเด้อแกล้มเหล้าแกล้มเบียร์หรือว่าจะเป็นแกล้มตำบักหุ่งกินกับแจ่วบอกแจ่วบองน่ะว้ายเข้ากันแล้วก็ใส่ก๋วยตอกก๋วยเตี๋ยวมันนั่นล่ะพี่น้องผู้ใดสนใจก็ทักแชท inbox เข้ามาได้เด้อพี่น้องคลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะมาพ้อกันคลิปหน้าค่ะ